สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี เพื่อนๆนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ วิถีเกษตรพอเพียงมนุษย์เงินเดือนนะครับ เช้านี้นะครับ พามาเยี่ยมชมแปลงผักนะครับที่สวนนะครับ เห็นไหมครับ ผักเขียวๆนะครับ หลังจากที่ปลูกไปสองสัปดาห์นะครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม นะครับ ผักชีนะครับ ปลูกไปสองสัปดาห์นะครับ เป็นผักชีนะครับ ซึ่งเป็นผักอินทรีย์นะครับ ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักนะครับ อันนี้เป็นผักชีลาวนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ใส่แค่ตอนที่ ปลูกครั้งแรกนะครับ ตอนที่ทำแปลงนะครับ หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ ก็ยังเขียวสวยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็พามาเยี่ยมชมนะครับสองสัปดาห์นะครับ วันนี้ เผื่อท่านใดที่ติดตามอยู่นะครับ ก็จะได้เห็นนะครับ ก็ยังว่างอยู่ สองแปลงนะครับ ยังไม่มีเวลานะครับที่จะหามาปลูกนะครับ เนื่องจากว่า คุณพ่อไม่สบายนะครับ ก็เลย ยังไม่มีเวลาที่จะนำต้นกล้าลงแปลงนะครับ ก็โตไปเยอะแล้วนะครับ นี่ครับ สองสัปดาห์นะครับ ผ่านไปนะครับ เราก็จะ มีผักไว้รับประทานนะครับ ที่เหลือเราก็แบ่งขายนะครับ เป็นรายได้หมุนเวียนในครัวเรือนนะครับ ตัวนี้เป็นคะน้านะครับ กับกวางตุ้งนะครับ เพิ่งลงกล้าเมื่อวาน นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ลงได้ สามวันแล้วนะครับ มันก็ ยืนต้นได้แล้วนะครับ ก็ถ้าลง เอาต้นกล้ามาลงก็ลงช่วงเย็นนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็มีเนี่ยครับ ผมใช้พลาสติกในการบังแดดนะครับ เพราะว่า ช่วงฤดูหนาวนะครับ กลางวันนี้แดดแรงนะครับ ต้นกล้าที่ลงอาจจะเหี่ยวตายได้นะครับ แต่นี้เพิ่งลงเมื่อวานก็เริ่มยืนต้นได้แล้วนะครับ ผักบุ้งนะครับสองสัปดาห์นะครับการเจริญเติบโตก็ ประมาณนี้นะครับส่วนต้นถั่วนะครับก็ สวยงามนะครับ ส่วนแปลงนี้อาจจะลง หอมเบ่งนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ลงนะครับ นี่ครับ ต้นถั่วนะครับเดี๋ยวมันก็จะเลื้อยขึ้นนะครับ เลื้อยขึ้นตาม คางผักที่เราทำไว้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยว ไปรดน้ำผักก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมานำเสนอ ว่า ผักที่สวนเราจะเป็นยังไงบ้างการเจริญเติบโต นะครับอันนี้สองสัปดาห์นะครับ ก็จะเขียวๆประมาณนี้นะครับ ซูมใกล้ๆนะครับนี่ ต้นก็จะสูงนะครับ อันนี้โรย ปุ๋ยหมักนะครับเป็นปุ๋ยหมักสูตรอาจารย์ลุงนะครับซึ่ง ก็ที่สวนก็ทำการหมักไว้แล้วก็นำมาใช้นะครับก็ ผักก็งามนะครับผักสวยดีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยว ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้เช้านี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ